สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ เจ้าของร้านอาหารป่ามองดูนานะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆร้านอาหารมิ้นนะคะ อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสหรัฐรัตนนคร นะคะ ที่ร้านนะคะมีอาหารป่าให้บริการนะคะ อาทิเช่นหมูป่ากบนกปลาไหล นะคะ แล้วก็อาหารตามสั่งที่ร้านก็จะมีหมูกรอบนะคะ หมูสันลายเนื้อสันลาย แล้วก็มีไข่เยี่ยวม้านะคะกะเพราทุกอย่างนะคะ ที่นี่กะเพราใช้กะเพราบ้านกับกะเพราแดงนะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าจะสั่งนะคะ มิ้นสามารถที่จะทำให้ลูกค้าชิมและกินได้อย่างอร่อยค่ะ ที่นี่เริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาทนะคะ จานหนึ่งนะคะ ไข่ดาวนะคะ ลูกละ 10 บาท แล้วก็พิเศษนะคะ ตอนนี้มิ้นทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ ไก่ตุ๋นมะระนะคะ ชามละ 25 30 ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ อยู่ในละแวกนครหลวงบางปะหันนะคะ หรือในเมืองอยากจะมาทานร้านอาหารมิ้นเชิญได้นะคะ มีให้บริการร้านอาหารมิ้นนี่ของสดๆ ใหม่ๆทั้งนั้นนะคะทุกวันนะคะน้ำพริกมิ้นทำเองนะคะ แล้วก็มีซอสพิเศษนะคะที่ทางร้านได้คิดและทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ชิมนะคะ เพราะว่ามิ้นทำซอสปรุงรสเอาไว้นะคะ เป็นสูตรพิเศษสำหรับมิ้นเอง อันนี้ ที่จะมาบอกว่าที่พิเศษที่สุดวันนี้ดีใจมากที่ได้เข้าไปที่บริษัทไอคอน ดีใจด้วยนะคะ เป็นก้าวแรกที่มิ้นจะทำธุรกิจออนไลน์ลองดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพวกพี่ๆพี่ๆอยากเข้ามาร่วมธุรกิจออนไลน์กับมิ้นเชิญนะคะ เราก็ยินดีนะคะ เป็นก้าวแรกก้าวสำคัญนะคะในชีวิตที่ทดลองอยากเรียนคอร์สออนไลน์และขายออนไลน์ สวัสดีค่ะ